สวัสดีครับผมพรชัยจันทร์สาครจาก ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ ครั้งนี้ผมขอนำเสนอรถ รถบรรทุกรถบรรทุกบังคับวิทยุนะครับผม ตัวนี้จะ เป็นการบังคับได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถเทดัมได้ แต่จะบรรทุกของได้นะครับ การเทดัมเราต้องเทดัมด้วยมือนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ ด้านล่าง ตัวรถจะมีเสียงเพลงด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต การวิ่งอะไรให้ดูแล้วกัน รถวิ่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาของบางอย่าง ใส่ไปที่ที่ตัวกระบะมันนะครับ เอาใกล้ๆนี่แหละรองเท้านี่แหละครับ อืมหาอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ สามารถบรรทุกได้อย่างสบายเลยนะครับ คือถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการเทดัมมันได้เนี่ยผมว่า ตัวรถค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ